ออกกำลังกาย สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ ตัดแต่งต้นไม้ ทำปุ๋ย โอ้โห หอบเลยเนี่ย โอ้ย นี่ ตัดแต่งหมด ไอ้นั่นเป็นกามปู เอามาทำปุ๋ย นี่ เอามาหมกให้ ทำปุ๋ยให้ต้น อะโวคาโดเพาะเมล็ด ตัดแต่ง ต้นลูกวงลูกว่า ตัดแต่งมะเขือ มะเขือเปราะ โอ้โห โล่งเลย ตัดแต่งให้หมด เดี๋ยวค่อยเก็บ เดี๋ยวค่อยกวาด เป็นปุ๋ยชั้นดีแล้วเนี่ย เนี่ย อันนี้เอาไปบี้ๆ เวลาเขาสุกก็เอาไปบี้ๆ หวานๆ โรยไว้หม่องไหนก็ได้ เมล็ดพันธุ์ไหนแข็งแรงเดี๋ยวก็งอกมาเองอ่ะ โอ้ยเหนื่อยดี ตัดแต่งทำสวน เป็นการออกกำลังกายที่ดี สนุกสนานกับการปลูกผัก เนี่ยช่วงฤดูฝนเนี่ยเหมาะมากที่จะตัดแต่ง พวกนี้เป็นปุ๋ยชั้นดีเลย อยากให้ย่อยสลายเร็วๆก็เอานี่เลย เนี่ยน้ำหมัก เปลือกทุเรียน สาดได้เลยเนี่ย เนี่ยลดราดไป เดี๋ยวเขาจะย่อยสลายเร็วมาก ถ้าไม่ใช้พวกน้ำหมักก็เขาจะย่อยสลายเองตามธรรมชาติ โอ้ยเหนื่อยดี งานสวนมีให้ทำทุกวันจริงๆนะ ได้ออกกำลังกายวันละนิดวันละหน่อย เนี่ยเดี๋ยวเขาก็จะแตกใหม่เนี่ยรากของ ลูกยอ เขาแข็งแรงดีนะโหโล่งเลยโล่งโล่ง โล่งดี เดี๋ยวค่อยเก็บกวาด ปุ๋ยทั้งนั้นอ่ะ ปุ๋ยหมดอ่ะ ปุ๋ยนี่ปุ๋ย ตัดแต่งไปเรื่อยๆ นี่ เดี๋ยวทำน้ำหมักไล่แมลงพืชขม วิธีทำก็ไม่ยากเลยนะ เอามา3 กิโลรวมกันพวกพืชขมขมอ่ะ อันนี้ของเรามีหนานเฉาเว่ย มีอังกาบหนูนี่ตัดเนี่ย เอาไปใส่นี่ก็ได้ เนี่ยใส่ตามกระถางก็ได้ไล่แมลง หนานเฉาเว่ย อังกาบหนู สะเดา บอระเพ็ด ฟ้าทลายโจร เนี่ยเอามา3 กิโลต่อน้ำตาลทรายแดง1 กิโลใส่น้ำให้ท่วมๆเนี่ย หมักเอาไว้15 วัน 30 วัน กรองเอาแต่น้ำ เอามา1แก้วกาแฟ 1แก้วกาแฟแล้วก็รดราดใส่ น้ำเปล่า 1.5 ลิตร เอาน้ำเปล่าสักครึ่ง ขวด 1.5 ลิตรเนี่ยเอาใส่น้ำครึ่งขวด แล้วก็เอาน้ำหมัก ใส่ไปอีก1แก้วกาแฟเต็มๆ2แก้วกาแฟก็ยังได้เลยราดลงพื้นดิน จะช่วยไล่แมลง กำจัดแมลงทำให้ต้นพืชแข็งแรงด้วยนะ ต้นพืชจะได้แข็งแรงโอ้มะนาว เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง หอบ ถ่ายเก็บไว้ก่อน นะจ๊ะ ไปละหนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจะสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้นะจ๊ะ ไปตรวจสุขภาพร่างกายแล้วก็อย่าลืมตรวจสุขภาพดวงตาด้วยเด้อ แค่นี้นะ